สวัสดีครับ ผมหมอแกน POPATAS นะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิตหมอดูตาทิพย์ ปัจจุบันนี้ปี 2026 ผมอายุย่าง 57 ปีนะครับ แล้วก็ผมสุขภาพดีไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็เพราะว่าผมมีสมาธิ POPATAS สมาธิ POPATAS บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ คือการหายใจเข้าให้สุดแล้วกลั้น หายใจออกให้สุดแล้วกลั้น ทำไปเรื่อยๆตลอด 24 ชั่วโมงทุกๆวัน ตั้งแต่ 3 ขวบจนถึงวันนี้อายุ 57 ปี ย่าง 57 นะครับ ก็ถือว่า 54 ปีที่ไม่เคยหยุดเลยกับลมหายใจ POPATAS มันสร้างความสำเร็จให้ผมเรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ จะบอกคุณผู้ชมว่าอากาศก็วิปริตสุดขั้ว ฝนตกหนักพายุน้ำท่วมสึนามิแผ่นดินไหว โดยเฉพาะล่าสุดเมื่อปีที่แล้ว เราก็เห็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุด ที่เกิดขึ้นที่พม่าในรอบ 80 กว่าปี ซึ่งไม่เคยเกิด แล้วบางคนก็คิดว่าต้องรอ 400 ปีเป็นพันปีถึงจะเกิด เหมือนที่น้ำท่วมล่าสุดนี้ที่หาดใหญ่ น้ำท่วมเป็นหลายร้อยปีนะครับ ถึงจะได้เขาเรียกฝนพันปีแล้วกัน ก็คือฝนพันปีถึงจะมีน้ำปริมาณเท่านี้ ซึ่งคนคิดว่าไม่เคยเกิดและไม่มีสิทธิ์ที่จะเกิด ทุกอย่างเกิดขึ้นหมดนะครับ ผมอยากจะมาเตือนภัยคุณผู้ชม ถ้าคิดว่าชีวิตเรามีค่าและคนรอบข้างเราก็มีค่า วันนี้เราต้องอยู่ให้ได้ อยู่ให้ปลอดภัย คือการหนีออกไปจากพื้นที่ที่อันตราย เช่น สนามบิน ท่าเรือ หรือว่าติดแม่น้ำ ติดทะเล ถ้าเลี่ยงได้นะครับ ส่วนประเทศไทยเนี่ย ในอีก 5 ปีข้างหน้า ก็จะน้ำท่วม ทะเลท่วมขังกรุงเทพและภาคใต้ หลายจังหวัดนะครับ ภาคกลางทั้งหมด ที่สำคัญที่สุด เราก็จะใช้ชีวิตปกติไม่ได้อีกแล้ว ใครที่มีที่ดินบ้านก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะมันอยู่ไม่ได้ ถ้าณวันนี้ขอให้เตรียมตัวภายใน 3 ปีนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องเตรียมแผนในการโยกย้าย การทำมาหากิน การหาที่เรียนให้กับลูกๆ อันนี้ทั้งหมดเป็นการป้องกันภัย คุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อก็ได้นะครับ นักวิชาการหรือทุกคนออกมาพูด ผมไม่ได้พูดตามนักวิชาการ ผมพูดในหนังสือเล่มแรก ปี 2000 ว่าปี 2027 เป็นต้นไป ถึง 2033 เราจะเจอภัยพิบัติครั้งใหญ่เรื่องของน้ำท่วม โดยเฉพาะน้ำทะเลท่วมประเทศไทย ถาวรเป็นต้นไปนะครับ ฉะนั้นแค่มาเตือนภัย คุณผู้ชมลองนึกดูนะถ้ามันเกิดความเสียหายแล้วเราย้ายไม่ทัน น้ำเวลามันมาเนี่ยมันมาเร็วครับ แค่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงไม่ถึง1ชั่วโมงเนี่ยน้ำท่วมหน้าอก ศีรษะ ท่วมมิดหัวเลยอะครับ ใครเคยเจอเรื่องของน้ำท่วมหรือสึนามิหรือแผ่นดินไหว ก็อาจจะมีประสบการณ์ แต่นี่คือคนภาคกลางทั้งหมดคนภาคใต้และก็กรุงเทพ จะเจอสถานการณ์นี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับผม ทำนายไว้แล้วตั้งเมื่อ25 ปีแต่เพียงแต่ว่าวันนี้นักวิชาการทั้งโลก ข่าวทั้งโลกบอกแล้วว่า ให้ทุกคนเตรียมตัวและทุกคนก็มีหนังสือคู่มือในการอยู่รอดกับภัยพิบัติ หลายๆประเทศแม้กระทั่งญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์ หลายๆประเทศแม้กระทั่งยุโรป ฉะนั้นวันนี้ผมแค่มาบอก คุณผู้ชมเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้แต่แค่บอกว่าวันนี้ต้องย้ายหรือเตรียมตัวให้พร้อม วิธีที่1ย้ายจากพื้นที่ที่ใกล้ ภัยพิบัติน้ำแม่น้ำ ติดทะเล หรือว่า สนามบินต้องระวังนะครับ และอย่างสุดท้ายก็ง่ายนิดเดียว ก็ อยู่กับลมหายใจโพเพทัสแล้วมันจะนำพาให้เรายอมรับความจริง แล้วไปที่ที่ปลอดภัย คือลมหายใจโพเพทัสครับ